คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งคดีอุกฉกรรจ์นะครับหัวหน้าแก๊งฆ่าเผานั่งยาง3ศพเนี่ยคือเขาอ้างนะว่าเนี่ยมีปากเสียงเรื่องการดูแลสวนปาล์มกับหนึ่งในผู้เสียชีวิตก็เลยก่อเหตุขึ้นมีเสียงให้ฟังช่วงนี้ครับ
ค่ะ
พี่อย่าเข้าไปนะคะ
หลบครับหลบข้างหน้าหลบเลยครับ ข้างหน้าหลบหน่อย
นี่ฮะอันนี้เป็นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับขณะที่นายปิยศักดิ์หรือว่านายแจ็ค
พี่อย่าเข้าไปนะคะ
แล้วก็นายระพีพันธ์หรือเทือกซึ่งเป็น2ใน4ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าเผานั่งยาง3ศพในสวนปาล์มน้ำมัน
หลบครับหลบข้างหน้าหลบเลยครับ
ที่อำเภอสีเกาจังหวัดตรังนะครับเราตามคดีนี้มาแทบจะตลอดทั้งสัปดาห์นะเขาเดินถลกเสื้อแล้วก็ชูมือนะลงมาจากภูเขาบ้านเขาหลัก ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองตรังเพื่อมอบตัวกับท่านรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 9ครับหลังจากโดนกดดันอย่างหนักนะเห็นบอกไม่ได้กินข้าวมา3วันเลย
ต้องกินสับปะรดประทังชีวิตเนี่ยนะคะเช้าวันนี้เนี่ยพบว่าผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ค่ะก็นำผู้ต้องหาทั้ง 4 คนเนี่ยไปชี้จุดเกิดเหตุในสวนปาล์มตั้งแต่จุดแรกที่ยิงลูกน้องแล้วก็นายสุรเชษฐ์หรือว่าโกเชษฐ์อายุ 69 ปีเนื่องจากว่าโกเชษฐ์เนี่ยถลกชายเสื้อแล้วก็ลูกน้องที่นั่งอยู่ท้ายรถกระบะเนี่ยลุกขึ้นยืนก็คิดว่าเอ๊ะจะยิงตัวเองหรือเปล่าก็เลยชิงลงมือเหมือนยิงก่อนนะคะจนบาดเจ็บจากนั้นเนี่ยให้โกเช่ขับรถกระบะไปขนำแล้วก็ให้เข้าไปข้างในก่อนที่นายแจ็คกับนายบินเนี่ยนะคะก็ใช้อาวุธปืนขนาด.45ของโกเชตเนี่ยยิงทั้ง3คนแล้วก็นำไปเผานั่งยางซึ่งช่วงที่เผาโกเชตเนี่ยนะ
ครับ
มาซึ่งทีนี้ก็
คะ ก็พบว่าโกเชตยังไม่ตายนะคะ
โอ้
เช็คได้ไม่ก็
ยังไม่ตาย
เผาทั้งเป็น
วนเวียน
พยายามคลานหนีเอาชีวิตรอดแต่ถูกยิงซ้ำแล้วก็ลากร่างเนี่ยลงกองเพลิง
รู้แล้วรู้แล้ว โอนเบี้ยไป
โอ้
จาก
เออเออ
แกจะจักปืน
เออแล้วก็หลังเออ
บอกผมมาเล่นแบบนี้ก็คือว่าผมกับกลุ่ม
อืม
คือมีบางเรื่องกันเรื่องปาล์มนี่นะครับ
แล้วทำไปเป็นยังไงทีนี้ตอนนี้
ก็
เสียใจ
ผมมาได้ใจไม่ใช่ว่าอยากทำ เพราะว่าผมมา
แต่ยอมรับจะเป็น
ไม่ ใจว่าครับไม่ใจว่าเหตุผลที่เขาบอกว่าหลักปาล์มหลักไอ้มันไม่ใช่เพราะว่าผมคุมปาล์มเองมันตามที่บรรยายอยู่
อืม อืม
ครับมันมาก แต่ว่าวันนั้นบังเอิญมาถึงก็มีปากเสียงกันเรื่องปาล์มนี้
อืม อืมแต่ก็ยอมรับว่า
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ยืนยันนะครับตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานทำสำนวนให้รัดกุมแล้วก็สั่งตรวจสอบประวัติทั้ง4คนพบว่าเคยก่อเหตุฆ่าผู้อื่นรวม 8 ศพมาแล้วนะครับแล้วก็ยังมีคดีอื่นๆ
ตำรวจ ภูธรภาค 9 เป็นเหตุการณ์ที่
ต่อเนื่องอีกหลายคดีด้วยครับ
เป็นที่
ค่ะ
สะเทือนขวัญ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ